สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Legacy ครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ ncloth นะครับผมในโปรแกรม Maya นะครับผมซึ่งมันเป็นพื้นฐานนะครับผมในการ Simulation นะครับ ncloth ที่เราจะใช้เนี่ยวันนี้เราจะมาฝึกทำธงสะบัดกันนะครับทุกคนมันน่าจะเป็นพื้นฐานง่ายๆเพราะว่าผมจะไม่ใช้คำสั่งเยอะนะครับผม attribute เราจะยังไม่ค่อยไปยุ่งเราจะมาควบคุมการทำงานของ Nucleus นะครับผมเราลองมาดูว่าเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ไม่มีคำสั่งเยอะแยะจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นชิ้นงานได้หรือไม่นะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมด้วยนะครับคำถามนะครับผมเพื่อที่จะแจกเปียโนโอเคเพราะตอนนี้เราเกิน500 ซับแล้ว โอเคครับไม่เสียเวลาไปเลย โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในหน้าตาของโปรแกรม Maya แล้วเนาะซึ่งตรงนี้นะครับโหมดที่เราจะทำงานกับมันนะครับผมจะเป็นโหมดของ FX นะครับผม เรามาดูที่ตรงนี้เลยครับโหมดของ FX นะฮะ ถ้าใครนะครับไม่มีโหมดนี้เนาะเป็น Maya LT แบบเนี้ยนะฮะมันจะไม่มีโหมดนี้มาให้นะทุกคนก็ต้องไปหาเป็นโหลดเวอร์ชัน Student ก็ได้นะครับผมหรือเป็นเวอร์ชันปกติของมันไปที่มี license อะไรแบบเนี้ยมันจะมีโหมดนี้มาให้นะถ้าเป็น LT ก็จะไม่มีนะครับผม ต่อมาเราลองมาปั้นธงกันเลย มาผมจะอธิบายว่า ธงนะครับผมทำไมเราต้องมีเส้นเยอะเส้นน้อยกันนะ โอเค อ๋อคีย์บอร์ดผมตอนนี้มันค่อนข้างรวนนะทุกคน <laughs> ปุ่มอาจจะกดไม่ค่อยติด โอเค ผมก็จะดัดนะให้ธงมันสะบัด 90 องศาผมขอขยายมันนิดนึงนะครับผม โอเค ขึ้นมาปึ๊บ นะขึ้นมาตรงนี้ ขนาดนี้นะทุกคนแล้วผมก็จะบี้ให้มันเป็นสัดส่วนเหมือนธงเนาะอันนี้ โอเคครับแล้วคราวนี้ผมจะขอกดคำสั่งนี้อีกคำสั่งเป็นคำสั่ง smooth เนาะอยากให้เส้นมันเยอะขึ้นปุ๊บ กดเข้าไป ปั๊บโอเคเส้นนี้น่าจะเพียงพอในการทำงานแล้วนะทุกคนทำไมต้องมีเส้นเยอะใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าในการ simulation เนี่ยมันเป็นการคำนวณในการเคลื่อนที่ของ vertex นะครับทุกคนดูนะเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่ของ vertex นะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกอันนึงละกันนี่ เส้นนี้สองเส้นนี้นะ อันนี้ เอาเส้นน้อยลงเอาเส้นน้อยลงเดี๋ยวทำให้ดู โอเคถ้าเป็นเส้นในลักษณะนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยปึ๊บ นี่แล้วผมจะใช้คำสั่ง ขอเปลี่ยนเป็นโมเดลก่อน ขออนุญาตทำให้เห็นภาพก่อนเนาะ ทำของ deform มันนี่ดีกว่าโอเคสองคำสั่งนี้ ได้ โอเคครับทุกคน ทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
ทุกคนจะเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ยสมมติเป็นแบบนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ดูลักษณะการโค้งนะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้ตอนนี้ผมกด1อยู่นะทุกคน นี่คำสั่ง1จะเห็นว่าเวลาเส้นนั้นน้อยเนี่ย ความเหลี่ยมของมันนะครับ เห็นไหม ความเหลี่ยมของมันเนี่ยมันก็จะแบบ มันก็จะไม่ smooth ไปตามเส้นเนาะ ยิ่งเส้นเยอะมันก็จะยิ่ง smooth นะทุกคนเห็นไหม สังเกตเรานะ เห็นไหมมันจะมีความเป็น smooth ของมันนะครับผม โอเค ทุกคนคงได้เหตุผลกันแล้วเนาะว่าทำไมต้องเป็นเส้นเยอะเส้นน้อย แต่จริงๆแล้ว workflow จริงๆแล้วเราจะทำงานที่ เส้นค่อนข้างไม่เยอะมากนะครับทุกคนให้โปรแกรมสามารถที่จะคำนวณได้ แล้วเราก็เอาค่า cache ตัวนั้นนะครับผมมารับกับตัว high ที่เราทำนะครับผมมันก็จะได้ประหยัดระยะเวลาในการคำนวณนะครับผมมันก็จะได้ง่ายขึ้น โอเค ตัวอย่างน่าจะเห็นภาพกันแล้ว มา เดี๋ยวอธิบายอีกทีบางที อันนี้จะเป็นแค่พื้นฐานเบาๆเบาๆโอเค ต่อไปผมก็จะปั้นเสาธงทุกคน ได้ไหมเราก็ต้องมีเสาหน่อย เอาเส้นสักแค่นี้พอละ แล้วก็ ปรับสเกลมันหน่อย สัดส่วนประมาณนี้ โอเค ธง โอ้โห ธงนี้ โอเค ผมจะลองแบบนี้ ผมจะลอง fill ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับผม เราไปคำสั่งที่ fx แบบเมื่อกี้เลยนะครับ คราวนี้เราคลิกที่ object นะครับ ที่เราต้องการที่จะให้มันเกิดการเคลื่อนไหวนะครับทุกคน โอเค ไปกดที่ ncloth ครับ มานี่ มันมีคำว่า create นะครับผม ncloth เรากดเข้าไปปุ๊บ พอเรากดไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งนะ ขึ้นมาอยู่ 2 ตัว ตัวนี้เพิ่มเข้ามาเลย มี nucleus กับ ncloth นะครับผม 2 ตัวนี้สำคัญมากๆเลยนะ ในการทำ dynamic นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราลองเล่นกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเนี่ย เราต้องไปตั้งค่า time slider ของเราก่อนนะครับทุกคน มันสามารถตั้งได้ใน setting หรือว่าตั้งง่ายๆด้วยการคลิกขวานะครับที่ time slider นะครับผมมาที่ไอ้ playback speed นะครับผมปกติมันจะเป็น real time นะครับผมเราต้องมา every frame นะครับ เพราะว่าในการคำนวณของ Dynamic นะครับผมเราจะต้องคำนวณทีละเฟรมทีละเฟรมทีละเฟรมไปนะครับทุกคน โอเค คราวนี้ผมก็จะเพิ่มตรงนี้ เพิ่มไปสัก 500 เลยแล้วกัน จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงกันเนาะ โอเคครับ คราวนี้ผมก็กด play เลย ปึ๊บ เห็นไหมทุกคน จะเห็นไหมว่ามันร่วงลงแล้ว ตาม gravity เนาะ เนี่ยเห็นไหมมันร่วงลงแล้ว มันพลิ้วลงแล้ว ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ผมก็จะมาให้ดูว่าเราสามารถที่จะตั้งค่านะครับผมไม่ให้มันร่วงลงไปถึงพื้นได้นะครับทุกคน โดยที่เราจะต้องไปตั้งค่ามันก่อนที่ attribute ของมันครับ อันดับแรกเราไปที่ nucleus ครับผมนะ nucleus เรากด attribute เข้ามา ถ้าบางคนเป็นแบบนี้ ก็ไม่เป็นไร มันเป็นคำสั่งเหมือนกันนะครับทุกคน แต่คราวนี้เรามากดที่ attribute ตรงนี้ หรือคีย์ลัดของมันนะครับ ก็คือ Ctrl A นะครับ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะเข้ามา เราก็จะมี attribute ต่างๆนะครับผม ที่จะเกี่ยวกับ gravity ของเรานะครับ โดยที่เห็นไหมมันจะมีคำว่า ground plane นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราลอง play อีกรอบนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะร่วงกองอยู่ที่พื้น เห็นไหมครับทุกคน เนี่ย มันก็จะกองอยู่ที่พื้นนะครับ มันก็จะไม่ร่วงทะลุแล้วอ้าวคราวนี้มันไม่ทะลุละต่อมานะครับ ในที่ตรงนี้นะครับผม ตรงเนี้ยก็มีความสำคัญมากๆนะครับผมในการที่จะ setting ของ shape ของมันนะครับ โดยที่มีความแข็งมีอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเนี้ยค่อยมาสอนนะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะทำเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวงงคำสั่งมันเยอะเอาแค่พื้นฐานไปก่อนนะครับผม โดยที่เรามาติ๊กที่ nucleus ครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นะครับ มันก็จะร่วงลงพื้นนะครับผมตาม gravity ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกถูกต้องไหมเอ่ย ถ้าเรากดศูนย์ล่ะลองดูค่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็เหมือนกับอยู่กับที่นะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่รู้ว่าทิศทางในการแรงโน้มถ่วงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผมมันก็เป็นค่าศูนย์ไป แต่ว่าค่า default มันก็คือ 9.8 นะครับ โดยที่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในเวลา simulation นะครับผม มันจะเป็นการตั้งค่าการคำนวณนะครับผมยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับการ smooth ของ Dynamic ก็จะยิ่งสวยงามขึ้นนะครับผม แต่ก็แลกกับการที่ต้องใช้เวลาที่นานมากขึ้นนะครับผมในการทำงานนะครับผม ต่อมามาอยู่ที่ time attribute ครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยเราบางคนนะครับผมในการทำ Dynamic ปกติแล้วเราก็จะบางทีอาจจะไม่ได้เริ่มที่ 0 อาจจะไม่ได้เริ่มที่ 1 บางคนอาจจะเริ่มที่ 101 อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับผม โดยที่เราจะสังเกตได้ว่าเราคลิกปุ๊บ Dynamic จะทำงานทันทีถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราตั้งตรงนี้ล่ะ เป็นเฟรมที่ 80 ปุ๊บ เราลองดูนะ เห็นไหมครับผม พอ 80 ถึงมันจะเป็นการเปิดคำสั่งการทำงานนะครับผม โอเคครับผม ขอพักสักครู่นะครับผม เรามาร่วมกิจกรรมกันที่ตามสัญญานะครับผม ตอนนี้เราถึง 500 sub แล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ก็ดีมาก เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ให้มีพลังนะครับผมหลังเลิกงานก็ต้องมาอัดคลิปให้ทุกคนนะฮะเพื่อเป็นถ่ายทอดนะครับผมให้ทุกคนได้เรียนรู้ความรู้อะไรที่มันใหม่ๆและหาได้ฟรีๆนะครับผมก็อยากจะทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็ขอบคุณมากแต่กิจกรรมเราฮะง่ายๆนะครับผม คลิปที่ 20 ของผมที่อัพเกี่ยวกับงาน 3D เนี่ย ชื่อคลิปว่าอะไร ใครตอบถูกคนแรกนะครับผมก็จะแจกเปียโนไปเลยให้ไปศึกษาเรื่องเส้นนะครับผมไปศึกษาการ rig นะครับผม rig object นะครับผมที่ไม่มีการซับซ้อนนะครับผมก็เป็นการเทคนิคที่การใช้ parent ซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็มี driven key นะครับผม โอเคเราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ หลังจากกิจกรรมนะครับทุกคนมาเรามาอยู่หน้าตามายากันต่อคราวนี้ผมจะมาตั้งที่ 1 เหมือนเดิมผมอยากให้มันเริ่มทำงานที่ 1 นะครับผม ต่อมานะครับทุกคนจะเห็นว่ามีคำว่า scale attribute นะครับผมตัวนี้สำคัญมากๆนะในการทำ Dynamic นะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ย ในการทำ Dynamic เนี่ยมันจะมีการคำนวณนะครับผมตามสเกลของโลกจริงๆนะครับผมในการที่เรากด1เนี่ยก็คือสัดส่วนของธงเช่นมันสูง 5 เมตรนะครับผมมันก็จะมีการคำนวณที่ ถูกต้องก็คือ 5 เมตรนะครับผมแต่ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำงานนะครับผมผ่านสัดส่วนในการทำงานจริงๆนะฮะวัดด้วยเซนติเมตรหรืออะไรแล้วแต่เรานะมันอาจจะเป็นโมเดลที่เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ต้องการความขยับอะไรเล็กๆน้อยๆนะบางทีมันอาจจะไม่ต้อง สนใจเรื่องความสมจริงในเรื่องของ gravity ขนาดนั้นก็สามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้นะครับผมโดยปกติแล้วใน Dynamic ผมก็จะทำงานให้มันเป็นค่า1ไปเพราะว่าทุกอย่างสเกลผมจะให้มันอยู่เป็นสเกลของโลกจริงๆนะครับผม โอเคคราวนี้ผมไม่ตั้งค่าเนาะแต่อธิบายให้ทุกคนได้รู้ไป ได้รู้ไว้ไม่ใช่รู้ไป <laughs> ต่อมาทุกคนคราวนี้ เรามาเรียน <coughs> ลิ้นเริ่มไปแล้ว ต่อมาเรามาลองเรียนรู้นะครับผมว่าทำยังไงถึงจะให้ตัวเนี้ยมันติดไปกับเสาตัวนี้ครับผมมันจะได้ไม่ร่วงลงพื้นแบบนี้เนาะมันจะได้ไม่ร่วงลงพื้นคราวนี้เรามาคลิกที่ Object ตัวนี้ครับเรามาเลือกโหมดนะครับผม Vertex นะครับคลุมมันนะคลุมมัน ว่าเราอยากจะให้ Vertex จุดไหนนะในการ constant ติดกับ Object ชิ้นนั้นนะครับผมก็กด Shift ค้างนะครับผมคลิก Object ที่เราจะติดนะครับปุ๊บ ตัวนี้มันติดกันแล้วนะต่อมามันจะมีคำว่า ncloth ครับ ผมจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า point to surface คลิกเข้าเลยปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับผมมันจะมีจุดปะจุดปะนะครับผมเราจะเห็นไหมฮะ ก็คือมันจะบอกว่า vertex ตัวนี้นะครับผมมันจะไป constant กับตัวนี้ วัดvertex ตัวนี้ไป constant กับตัวนี้อะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่ต้องตกใจมันนะเราสามารถที่จะ hide มันได้นะครับผมแต่ว่าการทำงานก็ยังมีอยู่นะครับผมแค่ไม่ให้แสดงผล นะครับเราลองกด play ปุ๊บ เห็นไหมครับ เริ่มเป็นธงแล้วนะทุกคนเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ถ้าใครนะครับผมที่ บางทีกด play แบบนี้ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเครื่องอาจจะไม่ได้แรงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ บอกเทคนิคการใช้ cast ละกันเดี๋ยวมาคลิปอื่นละกันเดี๋ยว ติดไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผมวิธีการใช้ cast เพราะอันเนี้ย เส้นมันไม่เยอะไม่น่าจะทุกคนเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกคนน่าจะทำงานได้นะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก โอเคต่อมานะครับผม ตัวนี้ก็สำคัญเดี๋ยวค่อยสอน ครั้งอื่น <laughs> กักไปก่อน ต่อมานะครับผมลอง play play ไปแล้วเรามาดูที่ nucleus เหมือนเดิมครับ จากข้างบนเนี่ยนะทุกคนจะเห็นว่ามันมีคำว่า gravity direction นะครับผม สังเกตนะโดยที่ข้างหน้าเนี้ยมันจะเป็นแกน x แกน y แกน z เห็นไหมครับผมว่าเรากด-1เนี่ย gravity มันก็ลงมาข้างล่างเราลองไม่เอา-1นะเราลองเปลี่ยนเป็น1แทนละ แล้วลอง play ดูนะมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมธงมันจะถูกสะบัดขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นไหมทุกคนคราวนี้ผมอยากจะให้มันสะบัดลงมาข้างล่างเหมือนเดิมล่ะนะ ระหว่างนี้เราก็สามารถที่จะปรับ attribute มันได้นะทุกคนคราวนี้ผมอยากจะให้ลองไปทิศทาง x นะลบ x ผมว่าต้องลบ x ดีกว่า ปึ๊บโอเคหยุดเริ่มใหม่นะ ในการ simulation เราไม่ควรที่จะลากแบบนี้ไปนะทุกคน ไม่ควรนะเครื่องใครที่ไม่ได้แรงมากอาจจะบึ้มได้นะทุกคน ใครไม่ได้ใช้เวอร์ชัน20 ไม่ต้องตกใจนะบางทีอันนี้เวอร์ชัน20 มันก็จะ auto cast มาให้เราอยู่แล้วนะฮะ นี่คือข้อดีของเวอร์ชัน20 นะ โอเคผมลอง play อีกรอบครับ เห็นไหมมันไปทิศทางนี้ละโอเคแล้วนะ แต่คราวนี้ผมอยากจะให้มันแรงกว่านี้ล่ะผมลองไป-8ละกันโอเค ผมก็ยังไม่ลอง test เลยนะ เห็นไหมมันก็ดึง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  ลมมันดึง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 ไปนะทุกคนเราก็สามารถที่จะควบคุม gravity อย่างนี้มันได้ไหมดึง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  <laughs> เห็นไหมครับ นี่เราก็สามารถที่จะเพิ่ม speed ของลมนะครับผมให้มัน มีความพลิ้วไหวนะครับทุกคน 8.9 เหมือนเดิม นะครับโดยที่ทิศทางลมเนี่ยตอนนี้เราปั่นไปที่1ใช่ไหมแกน x เราลอง5ซิ นี่ปึ๊บ เห็นไหมทุกคนมันก็จะเริ่มโดยที่มี wind noise เนี่ยมันจะเป็นคำสั่งที่มัน ค่อนข้างที่จะเริ่มให้มีคลื่นอะไรลูกเล่นน่ารักน่ารักเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้ gravity เนี่ยจะแรงไป ลองลบ3พอ ให้มันแบบ เห็นไหมครับ แค่นี้คำสั่งง่ายๆนะทุกคนเห็นไหม อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเล่นใน attribute คำสั่งต่างๆที่ อยู่ใน โมเดลเองนะครับทุกคน ต่อมา ทุกคนจะเห็นว่าบางทีเรา บางที ใคร อะไรติดคอ <laughs> บางทีเนี่ย การที่โมเดลเนี่ยมันมีการชนกันเนี่ยครับผมมันมีทั้งชนกับตัวมันเองนะครับผมแล้วก็มีการชนกับ object อื่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูดีกว่าเนาะจะได้เห็นภาพกัน ผมชอบ attribute นี้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ย เห็นไหมครับทุกคน เห็นดูไหมเห็นไหม มันกินกันเข้าไปนะเห็นไหมว่ามันไม่สนใจนะมันเหมือนไอ้ตัวเนี้ยไม่มีตัวตนนะทุกคนเห็นไหม ผ้าเนี่ยมันเข้าไปกินในเสาเห็นไหมครับ คราวนี้ <coughs> เราจะตั้งค่ามันยังไง เราลองมาคลิกที่ Object ที่เราอยากให้มัน โดนการกระทบนะครับโดยที่ ncloth ครับมาอยู่ที่นี่ Passive Collider นะครับผมเราคลิกเข้าไปปุ๊บ คราวนี้ไอ้ผ้าของเราเนี่ยเวลามันกระทบกับตรงนี้ละมันก็จะถูกต้องตามหลักฟิสิกส์มากขึ้นนะลองดู ปึ๊บ เห็นไหม คราวนี้ทุกคนจะสังเกตว่ามันไม่กินแล้วนะเห็นไหมครับว่ามันไม่กินเข้าไปแล้วลองกด3ดู เห็นไหมว่ามันไม่กินเสานี้เข้าไปแล้ว เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้เนาะเวลาผ้ามันชนกันแต่คราวนี้เดี๋ยวสอนอีกคำสั่งหนึ่งง่ายๆแล้วกันมันจะเป็นการ collision นะครับผม โดยที่เราจะสังเกตได้ว่านี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมเริ่มใหม่ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันจะมีคำสั่งนี่มาให้นะผมในการ collision ก็คือ ตัวเมื่อกี้มันจะเป็นการคำนวณของ เขาเรียกอะไรผ้านะครับผมกับเสาใช่ไหมในการชนกันแต่คราวนี้ ถ้าเรามาติ๊กในของผ้ากันเองเนี่ยมันก็คือผ้าต่อผ้านะครับผมก็คือ vertex กับ vertex เนี่ยมันชนกันนะครับผมโดยที่การคำนวณของผมนะผมจะชอบใช้ vertex นะครับผม แล้วผมก็จะเปิดไอ้ Solver Display นะผมก็จะเปิดให้ดูด้วยนะครับผม เนี่ยเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันมีจุดนะครับผมจุดขึ้นมาโดยที่จุดพวกนี้เราสามารถที่จะปรับให้มันเล็กมันใหญ่ได้นะทุกคน เราไม่ควรให้มันใหญ่เกินไปและเล็กเกินไปนะให้มันพอดีพอดีนะครับผมเพราะว่า1มันมีผลต่อการคำนวณด้วย2มันมีผลต่อรูปลักษณ์ในการที่มันชนตัวมันเองด้วยนะครับผม อ่ะเราลองง่ายๆแค่นี้ไปก่อน แล้วผมลองปิดดูแล้วคราวนี้เราลองคำนวณดูให้มันคำนวณ ปึ๊บ นี่ ทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนที่วัตถุมันชนกันเองเห็นไหม มันจะเริ่มไม่บี้แล้วนะมันจะไม่บี้กันแบบยึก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 นะครับผมเพราะว่ามันมีการตั้งค่าว่าให้ตัวของมันเองชนกับมันเองเนี่ยในลักษณะไหนนะครับผม โอเคเลย ผมขอกลับเป็นที่เดิมนะ เป็น-3ใช่ไหมโอเค ขอเริ่ม สตาร์ทตรงนี้ นี่ครับให้มันแล้วก็ธงสะบัดอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่เรานะว่าเราอยากได้ attribute แบบไหนนะทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมพื้นฐานในเรื่องของ ncloth ผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียนะเวลาเอาไปต่อยอดทำงานอะไรแบบนี้อย่างน้อย มันมีธงใบสะบัดในงานก็ยังดีกว่าธงแล้วผ้านิ่งๆใช่ไหมทุกคนให้มีงานเรามีลูกเล่นนะครับผมมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมเพราะว่า เวลามีคนคอมเมนต์กันเยอะๆเนี่ยก็มีกำลังใจมากขึ้นนะผมมีคนคำถามอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้คอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะได้เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะหลายๆคลิปก็เกิดจากคอมเมนต์ข้างใต้นั่นแหละนะครับผมก็คลิปอาจจะล่าช้าไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่า มีกิจวัตรประจำวันที่ค่อนข้างมีเวลาจำกัดและงานค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนก็คลิปอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม แต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคงได้ประโยชน์จริงๆแหละสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจะมากวนแล้วทุกคน อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันนะครับบ๊ายบาย
Loud enough to quiet the thunder. A love with no doubt, and now I'm never gonna slow down.